4 5 6 7 8 9 10โอ้ย เฮ้ย ทำหน้าทอดอารมณ์หมดอะไรตายอยาก น่าจะมีใครสักคนมาถามเราว่าเอ๊ะบ๊วยเป็นอะไรนะ
อ้าวเว้ย เลิกเล่นทำไมอ่ะ
ผมรอพี่มาถามคำนี้เลย <laughs> พี่ต้นครับ
ครับ
ผมเลิกเล่นแล้วครับออกกำลังกายมันรู้สึกมันไม่ใช่แล้วพี่
อ่า ทำไมอ่ะ
มันรู้สึกมันเบามันไม่สุดมันไม่หนักต่อไปแล้วอะ
ไม่หนักไม่สุดนี่ยังไง
เรื่องมันมีอยู่แว่
เออว่าอ่าฮะ
คือรู้สึกว่ากล้ามเนื้อผมอะพี่มันผมเล่นเวทแล้วรู้สึกมันเบาหมดแล้วพี่มันเบาอะ
อืม
มันไม่หนักอะกล้ามเนื้อผมเยอะแล้วอะพี่
เออเฮ้ย
ทำไงกุ้มใจพี่
ถามว่าจริงๆมันเป็นไปได้นะเพราะบ๊วยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วใช่ไหมมันก็เลยเกิดความเขาเรียกว่าการปรับตัวอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับมันคงที่แล้ว
เป็นไม่ได้ไหม โอ้แล้วทำไงดีอะพี่
มันก็มีวิธีบ๊วยเคยได้ยินทฤษฎี overload ไหม
ทฤษฎี overload
อืม
คุณพี่มันเป็นยังไงครับ
เพราะสิ่งที่บ๊วยเคยทำอะไรได้ใช่ไหมหรือว่าทำที่ได้ปกติแล้วเราก็ให้มีการเพิ่มขึ้น
ครับ เพิ่มขึ้นไปเหมือนที่เราเพิ่มน้ำหนักเนี่ยพี่
อืม เพิ่มหนักก็คือส่วนหนึ่งวิธีหนึ่งหลักการหนึ่ง
โอ้ แสดงว่าวันนี้เราจะเรียนรู้ทฤษฎี overload
ใช่แล้ว
ทำให้ร่างกายพัฒนาคนที่แบบรู้สึกว่าเล่น weight มานานออกกำลังกายมานานมันไปต่อไม่ได้รู้สึกมันตื้นตื้อตื้อตื้อ
อือฮึ อ่า หรือมันอยู่กับที่แล้วอ่า
อยากไปต่อ
เราจะทำไงได้
วันนี้จะได้เรียนรู้ perfect มาก ผมจะไม่เล่นคนเดียวผมมีน้องคนหนึ่งครับบ้าพลังพอๆกันอยากมาร่วมสนุกด้วย
อืม อ่าฮะ
พบกับเขาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือน้องโจนะครับอาสาสมัครของเราน้องโจแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับผมโจสินกวีชมดีเดชานนท์ครับผม
อาชีพ
เป็นพนักงานบริษัทครับ
ความตั้งใจในการออกกำลังกายของน้องโจคือ
อยากมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นครับแล้วก็มี body ที่ดูดีขึ้นครับ
สุดยอด Healthy Friday ของเรานั้นมาถูกทางแล้วน้องเอ้ยพี่ครับ
ครับ
น้องขาวไหมครับ <laughs> ชอบออกกำลังกายประเภทไหนครับ
ก็ตามยิมก็จะมีเครื่องออกกำลังกายครับผมใช่แล้วก็ถ้า
อ๋อ พวก machine อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมถ้าไม่มีเวลาก็วิดพื้นอยู่บ้าน
วิดพื้นอยู่บ้านแล้วเวลาสมมติอยู่ตามยิมแล้วเวลาเล่นเครื่องออกกำลังกายครับ
บอดี้เวทด้วย เคยเจอ
เราเพิ่มน้ำหนักบ้างไหมถ้าเกิดรู้สึกกล้ามเนื้อมันชินมีอารมณ์ไหม
มีเพิ่มขึ้นครับผม
มีอารมณ์นี้ไหม เพิ่มก็คือเพิ่มน้ำหนักใช่ไหม
ใช่เพิ่มน้ำหนักให้มันหนักให้รู้สึกเมื่อยขึ้น
แล้วถ้าเกิดอยู่บ้านวิดพื้นนะรู้สึกมันเบาขึ้นไหม
วิดพื้นรู้สึกว่ามันชิน เราทำแล้วมันรู้สึกว่ามันชินขึ้นนะใช่มันเหมือนวิทย์ไปแค่เหนื่อยครับ
มันเซ็งใช่ไหม มันรู้สึกมันไม่ใช่กับตัวเราใช่ไหม โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยมันคืออารมณ์นี้เลยน้องเป็นคนบ้าพลังเหมือนกันเลยวันนี้จะตอบโจทย์
ใช่ใช่
ครับ
ครับ
รู้จักทฤษฎี overload ไหมครับ
ถ้า
ตามความเข้าใจ
ตามความเข้าใจผมก็คือว่าน่าจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้มันหนักขึ้น
อ๋อ
นะครับในการเล่น
อันนั้นคือหนึ่งในวิธีการนะครับของ overload จริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายวิธีที่เราสามารถเข้าไปทำได้ในเรื่องของ overload
วันนี้จะเรียนรู้ทั้งหมด
นะครับ ใช่
จากท่า basic โดยใช้ body weight คือร่างกายของเรา
ท่าพื้น bodyweight พื้นฐานนะครับพวกท่า squat ท่าดันพื้นท่า sit up แล้วก็ท่า dip นะครับ สี่ท่าหลัก
นึกถึงสภาพกล้ามเนื้อนะ เวลาเราแบบขยายศักยภาพคือเหมือนเราขยายห้องกล้ามเนื้อไป
อืม
คือเพิ่มขีดความสามารถคือมันไม่ไหวแล้วขยายห้องไปอีกคือมันจะใหญ่ขึ้นขีดความสามารถจะมากขึ้น
ดีขึ้น
สนใจไหมครับ
สนใจครับ
อยากได้หุ่นอะไรมากสุดในร่างกายตอนนี้
อยากได้ช่วงแขนแล้วก็ช่วงไหล่ช่วงอก ประมาณช่วงนี้
ช่วงแขนช่วงไหล่ช่วงอกแล้วมีช่วงไหนครับ
แล้วก็ช่วงท้อง
ก็คือทั้งร่างกายนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้จะตอบโจทย์ทั้งหมด คือได้หุ่นที่ perfect เลย
เออโอเค
โอเคพร้อมแล้วเริ่มออกกำลังกายครับ เราเริ่มต้นครับออกกำลังกายเริ่มต้นจากท่าแรก
มาท่าแรกท่า squat นะครับ
ทำไมถึงเลือก squat ครับพี่ต้น
โดยหลักเนี่ย squat ถือว่าเป็นท่าหลักๆเลยเรื่องของการออกกำลังกายนะครับมันไม่ใช่ได้แค่ตัวกล้ามเนื้อเวลาที่เราทำเราจะรู้สึกว่าได้ตัวหัวใจด้วยระบบไหลเวียนด้วย
แสดงว่า squat เป็นท่ามวลรวมของทั้งร่างกาย
เป็นภาพรวมใช่ครับ งั้นเราก็เหมือนกับเป็น warm หน่อยๆหรือว่าออกแรงจากตรงนั้นด้วย
บางทีท่า squat ที่เมื่อกี้ผมออกตอนแรกก็คือเป็นแบบนี้ประมาณนี้ถ้าเราเห็นที่ฟิตเนสก็จะมีน้ำหนักแบกมันจะหนักได้
อือฮึ แบกน้ำหนักใช่
overload ได้แต่อันนี้มันเบาอ่ะ
แค่น้ำหนักตัวเรา
มันจะทำได้เหรอพี่
เราจะลองดูว่าเราจะทำได้ยังไงนะครับจะนั่งเก้าอี้
ลองดู เอ๊บ
นั่งเก้าอี้ดีขึ้นครับดี
เอาอีก
ช้าๆค่อยๆเหยียดขึ้น เหยียดไปเหยียดไปข้างหลัง
อย่างนี้ก็ถือว่า overload ของน้องโจนะ
ใช่เพราะว่าเขาไม่คุ้นกับการออกกำลังกายแบบนี้นะครับ
คือร่างกายเขาหนักนะ คำว่า overload ของเราทฤษฎีของเราอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
อือฮึ
คือเราจะไม่ได้บอกว่าต้องให้หนักมากเลยต้องเพิ่มน้ำหนักคือ
ชัน
overload ของคนคนนั้นเพราะฉะนั้นคำว่า
ใช่
overload แต่ละคนไม่เท่ากัน
ก็ไม่เหมือนกัน
สมมติถ้าเกิดคนเล่นแบบนี้โจเล่นแล้วชินเท่ากับว่ากล้ามเนื้อไม่พัฒนาต่อ
เราก็จะใช่เราจะทำไงให้รู้สึกว่าหนักขึ้น
จะทำอย่างไรให้พัฒนาต่อเสร็จแล้วนำทฤษฎี overload มาจับครับ
ครับ
ทำไงพี่ต้น
อันต่อไปก็คือเราพยายามใช้แขนให้มากขึ้นนะครับเหยียดยืดให้มันเสียสมดุลนะครับให้เหยียดแขนนะครับยืดนะครับแนบข้าง
นอกจากเพิ่มน้ำหนักแล้วทำให้เสียสมดุลครับ
ใช่นะครับแล้วเราลองย่อลงนะครับ ย่อลงให้มากขึ้นนะครับเข่าไม่เกินปลายเท้าย่อดันตัวขึ้นเหยียดยืด นะครับลองย่อ นะครับเหยียดยืด
มีเพิ่มอีกไหมครับ
นะครับ มีเพิ่มอีก
นอกจากเสียสมดุลแล้ว
นะครับช้าๆคราวนี้เราลองดูพยายามย่อลงมาเหมือนเดิมพยายามเหมือนเราจะออกแรงบีบเข่าเข้าหากันแต่เข่าไม่ชิดกันนะ
อ๋อ เขาไม่ชิดใช่ไหมครับโอเค
ครับเหมือนกับบีบเหมือนมีลูกบอลอะไรอยู่แล้วเราพยายามบีบเหยียดยืดขึ้น
ยากขึ้นไหมครับโจเหงื่อตกนะครับ
แขนเหยียดยืดไว้ตลอดลงย่อลองย่อนะครับค้างไว้นิดนึง
ยากขึ้นครับ
ย่อ
พี่ต้นครับ
ครับผม
คำว่าเสียสมดุลทำไมต้องยกมือครับ
ถ้าปกติตัวแขนเราใกล้ลำตัวใช่ไหมการประคองตัวการทรงตัวมันจะง่ายขึ้นแต่พอ
อ๋อมันจะสมดุล balance ร่างกาย
ใช่คราวนี้มีอันนึงอย่างบ๊วยลองทำลงไว้แล้วค้างไว้
ครับ ค้าง
ค้าง
ข้อต่อไปครับค้าง
นะครับ เราไม่ไปกลับเราค้างไว้ก่อนนะครับแขนพยายามเหยียดยืดนะครับย่อดึงสะโพกไปข้างหลังเข่าสองข้างพยายามบีบเข้าหากัน
โอ้ overload แล้วครับ
ยัง <laughs> เข้าไปนิดนึงเข้าไปนิดนึงดีครับนั่นแหละค้างไว้ เดี๋ยวจะนับหนึ่ง
ขาสั่นแล้วครับ
4 3 2 2แล้วอะไรอ่ะ2แล้วอะไร
หนึ่งครับ
2-1 ครับ
โอเค
สุดยอดเอ้ย
โห
overload แล้วอ่ะเอ้ย
ตึงมากครับ
พี่ต้นครับ
ครับ
ทฤษฎี overload เนี่ยมีกี่ข้อพี่
ถ้าโดยหลักๆก็มีอยู่ประมาณ 7-8 ข้อ
7-8 ข้อเราผ่านไปแล้ว1คือเพิ่มน้ำหนัก
ครับ เพิ่มน้ำหนัก
2คือเสียสมดุล3 คือเกร็งค้างไว้
เสียสมดุล ใช่แล้วก็มีทำให้ช้ามากกว่าเดิมเพิ่มจำนวนเซตแล้วก็มีเรื่องของการค้างไว้ผสมกับการเคลื่อนที่นะฮะแล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวระยางในเรื่องของแขนขาให้มันยาวขึ้น
ทำให้ช้า เพิ่มระยาง
ใช่อย่างเช่นท่าบางท่าอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเรากางแขนแค่นี้เราก็พยายามกางให้มากขึ้นมันก็จะออกแรงมากขึ้น
อ๋อเสีย
ใช่
คือมันเป็นหลักกลศาสตร์เลย
หลักกลศาสตร์อันนี้เป็นเรื่องของกลศาสตร์
สมมติถ้าเกิดเราแคบๆปุ๊บก็จะออกแรงน้อย
ใช่ ใช่หรือเรายกเข่าฮะถ้าแค่ใช่
ตึงปุ๊บเปลี่ยนคานปุ๊บจะแรง
มันก็จะมีออกแรงมากขึ้น
เราจะใช้แบบนี้ทั้งหมดในการออก
ค่ะแล้วก็ผสมผสานกันได้
ใช้ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้หรือผสมผสานทั้งหมดก็ได้
ได้ใช่
สุดยอดพี่ต้นครับอย่างข้อ7ข้อ8ข้อที่เมื่อกี้เราพูดไปเนี่ยครับในเรื่องของกฎของ
ครับ ครับ
overload นะครับ
ครับ
สมมติถ้าเกิดเราออก squat ท่าเดิมเนี่ย
อือฮึ
เราเพิ่มเราจะเป็นจำนวนครั้งทำให้ช้าลงหรือแบบเสียสมดุลอย่างเงี้ยครับกล้ามเนื้อยังได้ชุดเดิมไหมครับ
กล้ามเนื้อยังคงเป็นชุดเดิมเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของท่าแต่ทีนี้
ไม่ใช่เพิ่มจำนวนเร็วเราเปลี่ยนอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ถ้าเกิดในเรื่องของไอ้ตัววัตถุประสงค์บางครั้งเราไปเพิ่มจำนวนครั้งเนี่ยสิ่งบางทีมันอาจจะเปลี่ยนไปอย่างกับเป้าหมายถ้าเราต้องการเงี้ยเราต้องการในเรื่องของความแข็งแรงเกิดอะไรเพิ่มจำนวนครั้งมันกลายเป็นในเรื่องความทนทานมากกว่าซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ต้องให้สอดคล้องกันในเรื่องของการเพิ่มใช่
ครับ อ๋อ เราต้องตั้งเป้าก่อน ท่าที่สองนะครับเราจะเน้นในส่วนของด้านบนบ้างไหมพี่
ใช่แล้ว
ก็คือท่า
ดันพื้นวิดพื้น
ด้านพื้นหรือวิดพื้นนั่นเองชอบป่ะสิ
push up
พอได้ครับ
น้ำลายหกเลยเจอด้านพื้น <laughs> ลองดูมา
มาเราเริ่มจากท่าเริ่มนะครับ
basic กันไหมดู basic ก่อน
โอเคครับ
มือวางนะครับกว้างกว่าช่วงไหล่นิดนึงนะครับขาเหยียดยืดตัวเหยียดยืด
ดีมาก ดีมากต้น
บวยไม่ลองอ่ะบวย
ดีอะไรนะ
มาแล้ว
อ๋อเรา
เหยียดยืด นะครับอันนี้เราค่อยๆลดตัวลงนะครับอกเกือบถึงพื้นนะครับ ดันตัวขึ้นนะครับก้มหน้าไปตลอดนะครับ
โอเคถ้าปกติเราจะวิทย์อย่างนี้นะคนทั่วไปจะวิทย์อย่างนี้
ฮะ
ทีนี้ถ้าใช้ทฤษฎี overload ทำไงครับ
เราก็คือดึงให้ช้าลงนิดนึงลงมาช้าๆนะครับ
หรือภาษานักเล่นกล้ามคือโฟกัส
ดันขึ้นค่อยๆเหยียดยืดดันออก
โอ้โห นี่เปลี่ยนเลยนะ
คราวนี้เราลงเอา
feel ต่างไหม feel
ฟิ
สัก
ต่างไหม
ลต่างครับ
สัก
หนักหนักเลยนะครับนี่หนักเลยนะครับ
4 จังหวะลง 1 2 3 4ขึ้น4 1 2 3
โอ้โห นี่เอ้ย overload
4 เอาลง1 2 3 4มีเพิ่มคราวนี้เราลงไป3
มีเพิ่มอีกไหมพี่ต้น
1 2 3ค้างไว้ก่อน
โอ้โหค้างโอ้ overload overload
1 2ดันขึ้น
overload
อ้าวลงใหม่1 2 3ครั้งไว้นิดนึง ดันขึ้น
มีไหมครับ
ฮะ
มีไหมครับ
มีอีกอ้าวคราวนี้เราลองไล่สลับนะครับวิดพื้นนะครับขยับมาให้มือชิดกัน
โอ้โหเสียสมดุลโอ้โห
วิดพื้น มือแยกวิดพื้น
โอ้โหนี่เปลี่ยนมุมโอ้โห
ไม่เปลี่ยน
มือแคบ
ขาต้องขาแล้วต้องเปลี่ยน
ไว้ไปไหนไม่
ขาไม่ต้อง
มาดันขึ้นสลับแยก
ผมเป็นตัวอย่างของคนที่ตายแล้ว
นะครับโอเคลุกขึ้นก่อน
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะโอ้โห
มา
คบกันมาตั้งนานไม่รู้จักบอกน้องบ้างเลย
เอายัง เอามา
ของดีๆเก็บไว้มาออกรายการอย่างเดียวเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
นะ
โจเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามันหน่วงขึ้นครับหนัก
มัน
โอ้โหหน่วง
ขึ้นกว่าเราวิดธรรมดาถ้าเราออกต่อเนื่องมันน่าจะได้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นอะไรครับ
เนาะ กล้ามเนื้อพัฒนา <laughs> เลยมันหนักมากเลยนะ
ครับ
ใช่
หนักอันไหนมากสุด
จะเป็นการเปลี่ยนการมูฟย้ายจากซ้ายไปขวาจากอะไรเงี้ยครับ
เปลี่ยนมุม เพราะมันเสียสมดุลด้วยมีทั้งเสียสมดุลด้วยเปลี่ยนมุมด้วย
ใช่ครับ
เราต้อง control ด้วย
แล้วก็ต้องมาดึงน้ำหนักอีกให้มันช้าลงอีกอะไรเงี้ยครับ
ท่าที่3
ท่าที่3เป็นในเรื่องของแกนลำตัวหน้าท้อง
กล้ามท้อง
ซิทอัพปกติเคยทำอยู่ไหม
เคยครับเคยบ้าง
ทำให้ดูหน่อย
ไหนทำไงลองดู
ถ้าซิทอัพผมก็จะทำเป็นปกติครับประมาณนี้
ขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ คราวนี้เราลองชันเข่าเท้าวางสิครับ เท้าวาง โอเคคราวนี้เราเอามือแค่แตะเฉยๆ ลองขึ้นมา
ขึ้น
ศอกแตะเข่า ขึ้นช้าๆแล้วลง ขึ้นโอ้ได้อยู่นะครับน้องเขาน่าจะเล่นประจำอยู่แล้วนะครับคราวนี้เราจะลองทำให้มันดู
ครับ overload เข้าไป
หนักขึ้นคราวนี้ลองทำเหมือนเดิมลงนะครับแขนลองเอาเหยียดยืดชิดข้างหูเลยขึ้นมา ขึ้นมาแขนชิดไว้ตลอด
แขนชิดไว้ตลอดอย่าเวียงอย่าเวียง
ลง แขนชิดข้างศีรษะไว้ตลอด
ใจเย็น
ขึ้นมาขึ้นมา เป็นไงบ้าง
ชิดไว้ตลอดชิดไว้ตลอดพวกคุณ
ชิดไว้ตลอด ขึ้น
อย่างนี้ถือว่า overload นะเริ่มหนักแล้วทำต่อไปครับนอน
ใช่
เพิ่มมีครับมีอะไรครับ
คราวนี้เราเพิ่มขึ้นอีกเท้ามาเหยียดยืดเอาขึ้น เหยียดยืดแตะปลายเท้าเหยียดยืดแตะปลายเท้าขึ้นแตะลงหนักขึ้นไหม
อย่าเวียงครับอย่าเวียง
พยายามใช้เก่ง เหยียดยืดงอแล้วเหยียดยืด
อย่าเวียงครับ
เหยียดยืด แขนเหยียดยืดไว้แขนเหยียดยืดไว้ มาอึ๊บขึ้น
มีเพิ่มอีกไหมครับเพิ่มอีกไหมครับพี่ต้น
ชิดหูไว้มีคราวนี้ลดเท้าแขนเหยียดแขนเหยียด
เขียนเยียดนะครับ
งอเข้าหากันงอขึ้น
งอขาด้วยเป็นตัว V ครับ
ตัววีตัววี
อ๋อโอเค
มาขึ้น
เอ๊บอย่างเงี้ย
ขึ้นอึ๊บมาลง
อ๋อ
ช้าๆขึ้น ลง ดูพี่บวยขึ้นมา ขึ้น ขึ้น ขึ้น
เนี่ยได้สุดๆ
ขึ้น ต่อไปคราวนี้เราเริ่มสลับให้มันเป็นนั่นละสลับข้างให้มีการบิดมากขึ้นให้มีการผสมผสานมากขึ้น
นี่นะ
บิด ดึงเข่า
เอางงแล้วเนี่ย
ศอกหาเข่าด้านตรงข้าม ดึงใช่ไหมครับ
โอ้หนัก
ใช่บิดให้มากขึ้นนะมันก็ยังคงเป็นซิทอัพอยู่แต่เราเริ่ม
ทำแบบนี้ก็คือกี่เซตครับพี่ต้น
ถ้าแรกๆเนี่ยก็คือประมาณ 2-3 เซตนะครับเซตหนึ่งก็ประมาณ 12-15 ครั้งใช่ไหม
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่พยายามดึงลง
ในแต่ละท่าก็คือทำ2 ถึง 3 เซตเหมือนกัน
ใช่ใช่เหมือนกัน
ในแต่ละท่าที่เราทำนะครับคุณผู้ชม
ครับ พอเริ่มได้มากขึ้นคราวนี้เราก็จากเข่าก็เป็นเตะเตะขึ้นบิดเตะ บิดสลับเตะ บิดเตะ บิดเตะ เตะ
อะไรต่อ
งอเตะเอาค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค่อยๆลงช้าๆค่อยๆลงค่อยๆลงลงกลับลง สลับข้างเตะ
โอ้โห โอ้โห
มาเตะค้างไว้ก่อนสลับลงช้าๆ เตะมาสลับ ค้างไว้
โอ้กอด
ค่อยๆลง
หนักไหมครับโจ
มันรู้สึกว่ามันตึงแล้วมัน เกร็งมากครับ
พี่ต้นครับ
ครับ
ผมสงสัยว่าที่เราเล่นกล้ามท้องหลายๆท่าเนี่ยกล้ามท้องเรายังซิกแพคเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่เพราะโดยหลักหน้าที่ของกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยมันก็ยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่บางทีเราเปลี่ยนในเรื่องของมุมเปลี่ยนในเรื่องของการเคลื่อนที่เพราะงั้นตัวยายกล้ามเนื้อบริเวณตรงไหนที่เราเคลื่อนที่ไปมันก็จะมีการทำงานมากขึ้น
ถ้าผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าที่เราเล่นหลายๆท่าเมื่อกี้ทำให้กล้ามท้องของเราละเอียดมากยิ่งขึ้น
ใช่
คือจริงๆมันไม่ใช่แค่6
เพราะว่า
1 2 3 4 5 6 อย่างเดียวมันจะมีด้านข้างอีก
ด้านข้างอีกใช่
ที่เราบิดปุ๊บมันจะได้ด้านข้างด้วยมันจะละเอียดมากขึ้น
จะไปช่วยกระตุ้นในส่วนของตรงนั้นมากขึ้น
มันจะสวยมากยิ่งขึ้นอีกสุดยอดมากครับ
ครับ
ท่าต่อไปครับเรามีอุปกรณ์เพิ่มขึ้น
ใช่เรามีเก้า
ถ้าเกิดคุณออกกำลังกายที่บ้าน
อือฮึ
ก็มีเก้าอี้แน่นอนอันนี้ตอบโจทย์มากๆทำไงครับพี่ต้นเอามาทำอะไรครับ
ใช่ ง่ายมากอือฮึ แต่ ท่าต่อไปคือในเรื่องของท่าดิฟ
รู้จักดิฟไหมครับดิฟที่มันไม่ซุกไง
ดิฟรถนะครับ
โอ้คนละมุกเลย
เหยียดศอกต้นแขนด้านหลัง
อ๋อเหยียดศอก
เหยียดศอก
ต้นแขนด้านหลังหรือว่า tricep
ใช่ ใช่ครับนะครับ
ทำให้ดูหน่อยครับ
มือวางที่เก้าอี้นะครับ
ครับ
งอเข่านะครับยกสะโพกให้พ้นเก้าอี้นะครับ สะโพกนี่พยายามให้อยู่ตรงขอบของเก้าอี้พอดีนะครับเวลาที่เราลงเราก็คืองอศอกนะครับลดสะโพกลงนะครับศอกชี้ตรงมาด้านหลังและดันเหยียดยืดศอกขึ้นนะครับลง
พี่ครับ
นะครับ
ถ้าเกิดคนที่ control กล้ามเนื้อได้รู้จักโฟกัสกล้ามเนื้อเป็นเนี่ยมันจะหนักกว่าเพื่อนใช่ไหมครับ
ขึ้น ใช่ครับ
ผมรู้สึกผมหนักมากเลยครับ
อ้าวเริ่มมา
จริงๆ
ลองดูนะครับลองทำตอนนี้เราก็เริ่มให้งอเข่าก่อนนะครับลงมาอีกนิดนึงครับลงอีกนิดนึงครับคุณบ๊วย
จริง
นะครับ สะโพกเกือบถึงพื้นครับ
คุณต้นครับ
ครับ
คุณต้นไม่ทำงานนะครับ
อ้าวลงมานะครับลงมานิดนึงนะครับ
คุณบ๊วยหนัก
งอเข่าช่วยงอ
โอ้โห โอ้โห
ดันขึ้น
โอ้โห
นะครับ
ใครโทรเข้าเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับโทรศัพท์
เราจะเริ่มอันที่หนึ่งของ overload แล้ว
ครับผม
เหยียดขาไปให้คานมันยาวขึ้นสิ
อ๋อเมื่อกี้ผมเหยียดนะอันนี้คือทำให้คานยาวขึ้น
อ้าวลงมา ดันขึ้น ใช่ครับ
จากเมื่อกี้งอเข่ายืดขาคานยาวขึ้นแล้วน้ำหนักมันจะหนักตรงนี้หนักมากขึ้นไหมครับโจ
ครับ นะครับ ใช่
โทรศัพท์เข้าครับ
อันนี้เราให้เสียสมดุลยกเท้าด้วยนะครับลง
หนักมากขึ้น
สลับ
อันนี้เสียสมดุลนะครับ
ครับ สลับข้าง มาลง
โอ้โห
ดันขึ้น
โอ้โห
นะครับดันขึ้น
ต่อไป
ต่อไปเอากลับมางอเข่า ลงช้าลง4จังหวะลง
อันนี้เช้านะช้าช้า
ดันขึ้น4จังหวะ นะครับศอกพยายามให้ชี้เหยียดยืดไปด้านหลังตลอด บีบศอกมาข้างหลังตลอด 4ลงมาสะโพกตรงๆ4
โอ้โห
3 2ขึ้น มา4 3 2ขึ้นมา
ถ้าเกิดการออกกำลังกายแบบนี้มันจะมีอันตรายไหมครับ
เรื่องของ overload เราค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยเป็นค่อยไปนะครับบางคนถ้าไม่คุ้นเลยเราก็อาจจะแค่จากงอเข่าก่อนให้ใกล้ก่อน
อ๋อถ้าเรา
ลงได้เท่าที่ได้นะครับ
ค่อยๆเพิ่มความหนักอย่าหักโหม
ใช่
อาจารย์ครับแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเมื่อไหร่ที่เราจะควรเพิ่มน้ำหนักหรือว่า
ครับ
overload เนี่ยครับ
โอเคก็คือง่ายๆโจลองสังเกตจากตัวเองเวลาที่เราเล่นใช่ไหมครับปกติที่เราเล่นเราต้องพยายามทำโดยเฉพาะครั้งสองครั้งสุดท้ายเนี่ยมันเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายไปละแล้วต่อเนื่องไปสัก2สัปดาห์หรือ2โปรแกรมที่เราเล่นซ้ำตรงนั้นเราค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับใช้หลักตัวนี้เข้าไปแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องควรระวังก็คือในเรื่องของ
ครับผม
over training
Overtraining คืออะไรครับ
overtraining นั่นคือในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการฝึกหรือว่าในเรื่องของการพักมันอาจจะไม่พอมันก็เลยทำให้มีการสะสมของเสียในร่างกายอาการพวกนี้มันจะมีอาการที่แสดงออกมาจากที่เราเคยทำได้บางทีมันจะมีความรู้สึกว่าเราจะเริ่มทำไม่ได้เราจะเบื่อหน่าย
อ๋อ Overtraining คืออันตรายต่อกล้ามเนื้ออันตรายต่อร่างกาย
อันตรายอันนี้จะถือว่าเป็นอันตรายใช่
ถ้าเราสะสมคือพักผ่อนไม่เพียงพอ
อ่าฮะ
กินไม่ดี
ใช่
หรือออกกำลังซ้ำๆโดยไม่มีการวางแผน
ใช่พวกนี้ก็จะเป็น overtraining ได้
ก็เป็น overtraining ได้ นี่คือทฤษฎี overload ครับเดี๋ยวเราจะนำท่าที่เราเรียนรู้ในวันนี้นะครับมาออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง3 นาที เฮ้ย มันรอตอนนี้แหละมันฟินที่สุดเลยพร้อมไหมครับโจ
โอเค
พร้อมครับ
รู้ไหมว่ามีตอนนี้ตอนท้ายรู้ไหม
อ๋อเพิ่งรู้นะครับ
<laughs> สนุกแน่นอน
โอเคครับผม
อ้าวพร้อมแล้วมาเตรียมตัว
มา
พร้อมแล้วเริ่มครับ
ถ้าเตรียมมาวิดพื้นก่อนดันพื้นก่อนมือวางนะครับค่อยๆลงครับ2จังหวะ1
มา
2ขึ้นมา1 2ลง1 2อกเกือบถึงพื้นมา1 2 1อีกครั้งหนึ่ง1 2โอเคคราวนี้เราลง1ค้างไว้นิดนึงค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้นิดนึงอกไม่ถึงพื้นดันขึ้น4อ้าวลงใหม่4 3 2 1ค้างไว้นิดนึง1 2 3 4ดันขึ้น อ้าวจังหวะเดียวมาลง ขึ้น
โอ้โหนี่หนักนะเนี่ย
ลง
นี่ overload คือเรา
ขึ้น ลง
มากลับใช้เร็วเหมือนเดิมนี่คือหนักกว่าเดิมนะครับ
ขึ้น ลง อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับผมลุกขึ้นยืน
มาทำแบบนี้นี่คือหนักกว่าเดิมเหมือนกันนะ
มา ใช่มา
มาต่อไป squat
นอนย่ออ้าวนอนย่ออ้าวยืนนะครับย่อธรรมดาดึงสะโพกไปข้างหลัง เวลาลงหายใจเข้าลึกๆขึ้นหายใจออก2เที่ยว เหยียดสะโพกไปข้างหลังเที่ยวหนึ่ง คราวนี้เราสลับชิด นะครับแยก ชิด เปลี่ยนข้างซ้ายแยก ชิด
โอ้ย
แยก ชิดลงด้วย
พี่เผื่อว่าท่าอื่นด้วยนะครับพี่ต้นครับ
แยก อ้าวแยกเท้าลงสี่จังหวะ ขึ้นลงไม่สุดขึ้นลงไม่สุด ขึ้นลงไม่สุด
โอ้โห
ขึ้นลงไม่สุด
นี่เปลี่ยนมุมนะครับ
ขึ้นลงไม่สุด โอเค พอ ลงนั่งซิทอัพโอเคพร้อมครับชันเข่า
กำท้อง
มือแตะท้ายทอยนะครับเอาขึ้นเท่าที่ได้หลังด้านที่พื้นลง ขึ้น ลงเวลาขึ้นเขม่าหน้าท้องหายใจออกขึ้น ลงครั้งหนึ่งขึ้น ลงยกเข่าขึ้นศอกหาเข่าด้านตรงข้ามลง ขึ้น ลงเอาขึ้นแล้วค้างไว้ขึ้นค้างไว้ ค่อยๆลงมา ขึ้นค้างไว้ ค่อยๆลงมา ขึ้นค้างไว้ ค่อยๆลงมา ขึ้นค้างไว้ค่อยๆลงมาเหยียดยืดแตะ มาเหยียดยืดค้างไว้ลง เหยียดยืด อีกครั้งเดียวเหยียดยืด โอเคมาต้นแขนด้านหลัง เข้าที่
เฮ้ยเก้าอี้หายไปไงครับ
เฮ้ยยังมาแล้ว เอางอเข่าก่อนเอาย่อลงหลังตรงดันขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นสลับ ลงยกเท้าซ้าย ว่าขึ้นเปลี่ยนยกเท้าขวา ลง ลง อ้าวเท้าวางลงช้าๆ ขึ้น ลงช้าๆ ขึ้น ลงช้าหน่อยเว้ยยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นขึ้นเหยียดขาไป
สุดยอดเลยครับหมดแล้ว3 นาที
ลงอ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ล ง
โจ how are you เป็นไงบ้าง
<laughs> กำลังหายใจอยู่คือเอามาเรียงต่อกันคือแบบ เลือดสูบฉีดได้ทุกส่วนของร่างกายครับที่ทำมา
ชอบไหมแบบนี้
โอ้ยชอบได้เหงื่อครับ
สุดๆไหม
สุดๆครับ
มันรู้สึกได้แรงบันดาลใจในการออกกำลังกายไหมครับ
ได้รู้เพิ่มขึ้นครับเวลาสมมติข้ออ้างของคนอื่นเวลาพนักงานออฟฟิศใช่ไหมครับไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาไปฟิตเนส
เราก็ ใช่เราก็ฟิตเนสเอาท่าพวกนี้เอาไปอยู่กับบ้านทำกับบ้านก็ได้
เราสามารถฝึกได้ ทำที่บ้านได้
โอ้นั่นคือความตั้งใจของรายการเราเลยครับพี่ต้นมีอะไรฝากสุดท้ายไหมครับพี่ต้น
ครับ
ก็มันเป็น overload ก็คือทำมากกว่าสิ่งที่เราเคยทำได้ปกตินะครับแต่มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนค่อยเพิ่มตามความเหมาะสมอย่าไปมองคนอื่นนะมองที่เราว่าโอเคพอมันได้ตรงนั้นปุ๊บเราก็ค่อยเพิ่มขึ้นและคำว่า load ก็คืออย่าไปมองแค่เรื่องของน้ำหนักจำนวนครั้งบางทีมันสามารถปรับได้หลายเรื่องหลายวิธี
วันนี้เราก็ได้บอกทฤษฎีของ Overload
ใช่ครับครับ
ตามความตั้งใจนะครับมีหนทางอีกเยอะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของกล้ามเนื้อของคุณสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้สุดท้ายนะครับคือเราต้องรู้จักฟังร่างกายของเราเองอันนั้นสำคัญมากเพื่อไม่ให้มัน
ครับ ครับ ครับ
over training
ครับ
เพราะเราจะใช้จาก Overload มาพัฒนากล้ามเนื้อไม่ใช่ทำลายกล้ามเนื้อครับ
ใช่ครับ
นั่นคือความตั้งใจของเรา
ครับ
ติดตามสัปดาห์หน้านะครับสำหรับรายการ Healthy Friday ครับตอนนี้ส่งต่อให้กับน้องเข้าตูนวัตกรรมใหม่ๆหรือว่าเทรนด์ของสุขภาพสวัสดีครับ
Sport massage เนี่ยคืออะไรแล้วมันก็แตกต่างจากการนวดทั่วไปยังไงคะอาจารย์
จริงๆแล้วคล้ายกับการนวดสปานะเพราะนวดสปาเนี่ยจะใช้เทคนิคเป็น Swedish massage
เป็นยังไงคะอาจารย์
ก็คือเป็น ลักษณะคือเรียกว่า Swedish massage เนี่ยก็คือเป็นเทคนิคเดียวกับที่เรานวดในนักกีฬาเลย มันก็จะมีการกดการคลึง
อืม
การลูบอย่างเงี้ยการบีบการบิดอย่างเงี้ยค่ะการตีอะไรแบบนี้